การสวดมนต์ ก็คือการ เรียกว่าการ มันจะได้ครบทั้งสามอย่างก็คือได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญา สวดมนต์อย่างเดียวได้สามอย่างนะ ศีลสมาธิปัญญามันก็อยู่ในสวดมนต์ ศีลก็คือ เอ่อเมื่อใดก็ตามที่เราบท สวดมนต์ที่เรา เปล่งเสียงออกไปหรือว่าสวดมนต์อยู่เนี่ย เราไม่ด่าใคร เรารักษาศีลทางทางทางวาจา นะวาจาเราไม่ว่าร้ายใครไม่ไปดูหมิ่นดูถูกไม่ไป พูดให้คนอื่นเขาเสียหาย ไม่ไปพูดให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ไปพูดให้คนอื่นเขาทุกข์ใจเดือดร้อนใจ นี่เราได้ปฏิบัติศีลนะ เรียกว่ารักษากายรักษาวาจา เมื่อเราสวดมนต์อยู่เราก็ไปทำเราจะไปทำชั่วอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะว่ามือเราถือหนังสืออยู่เราจะไป ตบตีกันก็ไม่ได้เพราะว่ามือมันอยู่ในหนังสือ ปากก็อยู่ในเสียงสวดมนต์ แล้วก็จิตของเรา ถ้าเรา ไม่ตั้งใจสวดมนต์ เราก็สวดผิด ใช่ไหมสวดผิดเพราะว่าจิตเราไม่ได้อยู่กับบทสวดมนต์ มันได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญา ปัญญานี่มัน ศีลนี่แปลว่า ถ้าจะแปลให้ดีก็คือศีลแปลว่าความเป็น ความเป็นปกติ คนมีศีลก็คือคนที่เป็นปกติ นะแต่ถ้าคนไม่มีศีลก็คือคนผิดปกติ ศีลแปลอีกอย่างหนึ่งแปลว่าเย็นก็ได้คนที่มีศีลจะเย็น นะคนไม่มีศีลก็จะอุ่นๆบางทีก็ร้อน นะ แล้วก็ปกติสังเกตไหมคนอย่างยกตัวอย่างเช่นคนที่เขารักษาศีลจะพูดเขาก็พูด น่าฟัง ใช่ไหมก็พูดน่าฟังคน คนไม่รักษาศีลหรือว่าคน ทำลายศีลเนี่ยเวลาพูดก็ไม่น่าฟัง มันเคืองหูมันรู้สึกว่ามัน โสตประสาทเรามันไม่ค่อยอยากรับแต่ถ้าคนมีศีลพูด มันก็ไม่ได้พูดผ่านทางปากนะ มันพูดผ่านทางสติปัญญาใช้ ใช้ใช้ปัญญาพูดเปล่งเสียงออกทางปากแต่ถ้าคนไม่มีศีลมันออกมาจากปากเลยใช้ปากพูดบางทีอันตรายอันตรายต่อตัวเราเป็นเบื้องต้นอันตรายต่อคนรอบๆเรา เอ่อเป็นถัดมาก็คือตัวเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดนะพูดไปตัวเองก็เดือดร้อนนะพูดเองเดือดร้อนเองและคนที่ฟังเสียงเราพูดก็เดือดร้อนด้วยทีก็เสียหายนี่ก็คือลักษณะการไม่มีศีล เหมือนกับ ศีลนี่ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดคนไม่มีศีล ไปร้านตัดผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเราไปร้านตัดผมเราก็จะมี พระก็ไม่ต้องยากเพราะว่าโกนเลยแต่ถ้าโยมมันก็ต้องมีตกแต่งนิดหน่อยก็คือไปร้านก็เอารูป ในหนังสือนั่นแหละหนังสือนายแบบนางแบบไปให้ช่าง ช่างนี่นี่เอาตัวนี้เอาแบบนี้เอาทรงแบบเดียวกันกับในรูป บางทีก็ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเอง <laughs> จะให้แต่เหมือนแต่ในรูปมันก็ไม่เหมือนแล้ว พอมันไม่เหมือนก็ตีช่างเลย ตบตีเลยนี่มันศีลมันขาดไง แต่ถ้าคนไม่แต่ถ้าคนมีศีลมันก็จะประมาณว่า เอ๊ช่างนี่ มันต้องตัดให้ใกล้เคียงไม่เหมือนก็ขอให้มันใกล้เคียง ถ้าเกิดว่ามันตัดห่างไกลจากในโลกมาก เดี๋ยวร้านจะเจ๊งนะร้านจะเสียหายเพราะว่าลูกค้าจะเกิดความขาดความไว้วางใจเกิดความเชื่อมั่นในฝีมืออาจจะไม่เข้าร้านเรานี่คนมีศีลพูดแบบนี้ไม่ตีกันนะแล้วไม่มีศีลนี่ซัดเลยไม่เหมือนในรูปพวกเลย แต่มีศีลก็จะเออมัน ต้องรักษามาตรฐานแล้วก็อย่าให้มัน คนอื่นเขา ที่เขาเตรียมจะมานี่ให้เขาได้มา เราร้านเราก็จะได้เจริญนี่มีศีลนี่ลักษณะมีศีล ทีนี้สมาธิสมาธิก็ ก็คือ ก็อาจจะร้านตัดผมเหมือนกันนี่แหละอาจจะเอามัน มันก็ไม่ไม่ถึงกับก็ก็ระมัดระวังหน่อยนะตัดผมให้มันไม่ต้องให้เหมือนมากแต่ว่าก็ให้มันพอใช้ได้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคนี่ก็เป็นมีสมาธิก็คือไม่ไม่ไปออกอาการ แล้วไม่มีสมาธิออกอาการเหมือนกันนะสมาธิสั้นสมาธิมันขาด แล้วก็ปัญญาศีลสมาธิปัญญา ถ้ามีปัญญานี่จบเลยทุกอย่างจบเพราะว่า คนมีปัญญานี่เขาจะเข้าใจว่าสมมติว่าร้านตัดผมมันตัดผิดไม่เอาเรื่องหรอก คือผม ผมตัดแล้วมันงอกได้ มันงอกคืนได้ นะเพราะว่าผมมันตัดออกก็ก็ไม่เป็นไรก็รออีกหน่อยเดี๋ยวมันงอกมาค่อยตัดทรงใหม่ก็ได้ มันก็เนียนๆมันก็ผ่านไปโดยที่ไม่ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งตีรันฟันแทงฆ่าแกงกันมันก็ข้ามก็เรียกว่าคนมีศีลมีสมาธิปัญญาแต่ถ้าคนตรงกันข้ามมันก็มีปัญหาตั้งแต่เข้าร้านตัดผมนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นคำอธิบายที่ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไปวัดไป รักษาศีลนั่งสมาธิ แล้วเกิดปัญญาแล้วมันเกิดยังไงนี่ตรงนี้แหละที่มันเกิดปัญญา พอเรารู้ว่า ทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็มันไม่จีรังยั่งยืนแล้วก็มันผมมันสั้นได้มันก็งอกได้ ไม่ถึงขั้นต้องฆ่าแกงกันถ้ามันตัดผิดก็โอเค รออีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาค่อยไปตัดร้านอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็ลักษณะคนมีปัญญานะถ้าคนไม่มีปัญญานี่ทะเลาะกันนะ ปัญญามันถึงสำคัญในศาสนาพุทธมันถึงสำคัญแต่ว่าการที่เรา ท่องจำได้แล้วเราไม่รู้เอาไปใช้แบบไหนนี่อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็เอาไปใช้แล้วก็ให้มันใช้กับชีวิตเราไม่ว่ากับลูกหลานกับสามีภรรยากับคนใกล้ชิดก็ใช้ได้หมดเลยศีลสมาธิปัญญา ไม่ได้แปลว่าศีลกับเณรสิบข้อโยมห้าข้ออันนั้นมันเป็นรูปแบบนะเป็นรูปแบบว่าเออเขากำหนดว่าโยมต้องรักษาศีลห้า แล้วก็ศีลห้าเขาก็ไม่ได้บังคับนะโยม อย่างโยมนี่ก็บอกรักษาศีลห้า ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ แปลว่าข้าพเจ้าเมื่อตัวเมื่อตัวตัวตัวคนสมาทานนะข้าพเจ้าขอสมาทานงดเว้น หมายถึงว่าทำสัญญาให้กับตัวเอง ทำปฏิญญาว่า สมาธิยามิแปลว่าขอสมาทานขอปฏิญญาว่า จะงดเว้น จะงดเว้นจากการ ฆ่าสัตว์จะงดเว้นจากการเบียดเบียนคนอื่นจะงดเว้นจากการ ทำร้ายคนอื่นนี่เขาเรียกว่าปาณาติบาต ก็คือตั้งใจที่จะงดเว้นจากการเบียดเบียนคนอื่นทางกายเขาเรียกว่าปาณาติบาต นั่นพอแปลความหมายแล้วมันก็ไปอีกทางหนึ่งมันไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจว่าไป ไป ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่ากาฆ่าไก่มันคนละอย่างแต่ว่ามันตั้งใจทีนี้พอเราตั้งใจแล้วเราทำไม่ได้ใครเป็นคนผิด เราก็ผิดสัญญากับตัวเองพระเจ้าลงโทษไหมไม่ลงโทษไม่ว่า แต่ว่าให้เราหมั่นทบทวนว่าเอ๊ะทำไมเราไป ไหว้พระไปกราบต่อหน้าพระพุทธรูปขอศีลห้า เสร็จแล้วเราก็ไม่สนใจที่จะดูแลแล้วก็บกพร่อง ก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ไปโกหกตัวเองต่อหน้าพระแค่นั้นเอง นะมีโทษไหมไม่มี ไม่มีโทษต่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาโทษไหมไม่เอาแต่ให้เราทำเรื่อยๆเราจะได้รู้สึกว่ารีมายหมายถึงว่าทบทวนตัวเอ๊ะทำไมเรา ถึงวันพระเราก็ไปถึงวันพระทีก็ไปโกหกพระทีหนึ่งอ่าแปดวันไปไปวัด แล้วก็โกหกพระแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้รักษามันก็พระก็ไม่ว่าอะไรพระเขาก็ไม่ว่าอะไรเพียงแต่ว่าเราเป็นคน โลเลเป็นคนไม่มีวาจาไม่มีไม่มีสัจจะไม่มีเครดิตไม่สร้างเครดิตให้กับตัวเอง โยมจะเชื่อไหมว่าคนที่โกหกนี่เป็นคน โดยที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่โกหกคนเนี่ยเป็นการทำร้ายตนเองเป็นการ ทำให้ตัวเองเสียเครดิต นะ หมายถึงว่าอย่างเรา เหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะเคยดูเด็กเลี้ยงแกะไม่เคยฟังใช่ไหมพวกเราเคยได้ยินเรื่องนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ นั่นคือการทำทำลายเครดิตตัวเอง พูดอะไรใครก็ไม่เชื่อแหละมันโกหกทุกวัน ไอเด็กไอเด็กมันไปเลี้ยงแกะมันก็ว่าหมากินแกะมันอะไรพวกนี้ มันก็ไปโกหกเขาบ่อยๆวันหลังเขาก็เขาตอนแรกเขาก็เชื่อมันอยู่หรอกแต่ว่ามันโกหกบ่อยๆเขาก็ไม่เชื่อเขาเลิกเชื่อเพราะฉะนั้นคนที่เสียหายก็คือตัวเราเราทำลายเราทำลายเครดิตของเราพูดจาใครก็ไม่เชื่อไม่มีความน่าเชื่อถือ ศีลเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็มีลักษณะคล้ายกันก็คือเรานะตั้งใจว่าจะไม่ฆ่าสัตว์จะไม่ลักทรัพย์ จะไม่ลักทรัพย์นี่ก็ดีนะเราเหมือนกับว่า คือคือคนอื่นไว้ใจเราเอาไม้ไปวางไว้ไหนก็ไม่หาย เอาโทรศัพท์วางไว้ไหนก็ไม่หายเหมือนญี่ปุ่นนี่ไม่หายเลยนะไปวางลืมไว้ตามห้องน้ำ ไม่มีใครเอา นี่ก็คือการการรักษา ไม่ลักทรัพย์ ถ้าเราสมาทานแบบนี้เหมือนกันหมดของไม่หายเพราะไม่มีใครเอา ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในสิ่งที่คนอื่นหวงแหนเช่นลูกเมียสามีภรรยาคนอื่นเป็นเป็นของที่เขาหวงแหนเราก็ไม่ควรไปก้าวล่วงไม่ควรไป ละเมิดนะก็มุสาก็ไม่พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดนินทาพูดเพ้อเจ้อพูดไม่มีที่ฟังนะพูดก็หาเรื่องที่จะมันทำให้เกิดปัญหานี้ก็ก็ไม่ปฏิบัติ สุราก็ไม่ดื่มสุราเมรัยอันที่ตั้งแห่งความประมาท ก็คือท่านห้ามไว้ไม่ไม่ใช่ห้ามแต่ว่านำเสนอเหมือนกับพระเจ้ามีของมาเสนอว่าเนี่ย ข้อหนึ่งถึงข้อห้านี่นะถ้าทำแล้วมันจะดีเราก็ดีสุขภาพแข็งแรงคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆเราก็ดีไปด้วยเพราะเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในสิ่งหวงแหนคนอื่นไม่พูดเท็จไม่พูดปดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดพูดหักรานประโยชน์ทำให้คนอื่นนั้นเสียหายไม่พูด ไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกคนก็ปลอดภัย นะนี่คือลักษณะของศีล เพราะฉะนั้น วันนี้พวก พวกเราทุกคนได้มาสวดมนต์ถึงจะไม่เข้าใจในบทที่สวดแต่ว่าอาตมาก็อยากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่ามันมันมีประโยชน์มากถ้าคนรักษาศีลมันจะนิ่งๆมันจะสงบมันจะเย็นถ้าคนไม่มีศีลมันจะลกเล็กวกเวกโวเวลกแลกไม่ไม่ไม่มีสมาธิเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสมาธิเราก็มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเป็นเบื้องต้นแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อคนที่อยู่ใกล้ๆเราใครเห็นก็อยากเข้าไปนั่งคุยด้วยสังเกตไหมอย่างเวลาเราไปเจอพระเถระพระผู้ใหญ่พระ ที่ท่านเป็นพระเกจิดังๆเนี่ยเราอยากไปกราบเราอยากไปกราบอยากไปใกล้ๆให้ท่านเคาะหัวสักป๊อกหนึ่งก็ยังเป็นบุญ แต่ถ้าคนโมโหเป็นคนเครียดแค้นโทโสโมโหเราก็เดินผ่านเราก็อยากจะเดินเลี่ยงหนีไปทางอื่นไม่อยากไปเห็นหน้าไม่อยากไม่แต่ทั้งนั่งเข้าใกล้ก็ยังไม่อยากเข้าไปเพราะฉะนั้นคนมีศีลคนที่เขามีบุญเราก็อยากเข้าไปหาเขาเหมือนเราไปหาพระเจ้าพระสงฆ์ตอนนี้เราก็เข้ามาหาพระเจ้าพระสงฆ์เพราะเรารู้สึกได้รับความอบอุ่นได้รับความ ได้รับได้รับส่วนบุญได้รับมันมีรัศมีมันเหมือนกับว่ามันมีรังสีบางอย่างที่มันแผ่ออกมาจากพระแล้วทำให้เราได้สัมผัสความเย็นของการเข้าหาพระสงฆ์ทำให้เรามีความสุขนะเพราะฉะนั้นเราจึงมาวัดสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลเพื่อที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ วันนี้อาตมาก็จะใช้โอกาสคุยกับญาติโยม จริงๆแล้วก็ ตั้งใจไว้ว่าสามทุ่ม จะให้ท่านทั้งหลายได้สนุกสนานกันตามวิถี จนกระทั่งถึงห้าทุ่ม เริ่มจากสามทุ่มถึงห้าทุ่มสองชั่วโมงแล้วก็จะมีจับ รางวัลนะอาตมาเตรียมรางวัลเป็นของตัวเองไว้แล้ว เป็น เป็นจำนวนเงิน ตัวเลขยังไม่เปิดเผย ยังไม่เปิดเผยอยู่ในใคร เบอร์ไหนไม่รู้นะยายไทยเป็นคนเขียนเบอร์ นะสองศูนย์ หมายเลขสองศูนย์ใครได้สองศูนย์เตรียมเฮได้เลย เป็นเงินสดตอนแรกว่าจะไปซื้อแบบเป็นของขวัญเราก็เอ๊ะให้เงินถ้าได้เงินไปเอาไปซื้ออะไรก็ได้ มันมันทำประโยชน์ได้อย่างอื่นด้วยแต่ว่าพวกนี้ก็สำคัญอย่างพวกผ้าห่มพวกอะไรที่พวกเราเตรียมมานะเพราะนั้นก่อนที่จะ ได้รำวงก่อนที่จะ ได้จับรางวัลก็ฟังธรรมะสั้นๆหลวงตาก็แล้วกันเพื่อที่จะ เป็นเครื่องรำลึกถึงเป็นเครื่องข้อคิดสะกิดใจบางครั้งบางคราวเราก็จำเป็นต้องฟังเทศน์ด้วยบางครั้งบางคราวเราก็สนุกสนานไปตามวิถีก็ไม่ว่ากัน นะเพราะนั้น ก่อนที่จะถึงเวลาสามทุ่มอาตมาอยากจะให้เริ่มตอนสามทุ่มเสร็จๆก็ได้เรามีเวลาอยู่ จะให้พวกเราทุกคน เดิน เดินจงกรม เดินสวดมนต์อิติปิโส รอบอุโบสถที่เราจะสร้างนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากให้ทุกท่านที่เป็นผู้มีส่วนในการบริจาคสถานที่แห่งนี้ให้กับวัดป่าพิมล อธิษฐานจิต สวดมนต์ไปด้วย อธิษฐานจิตไปด้วย ให้ทำมาค้าขายให้ ประสบความสำเร็จใน ในทุกสิ่งที่ที่ปรารถนา แต่ว่าก็อย่าปรารถนาเยอะนะ มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> แม่สุนีอินฉัตรเล่าให้ฟังตอน อ่านี่นี่เป็น อ่าเป็นเป็นเกร็ด อ่าตอนที่ตักบาตรตอนพระป่า รอด็อกเตอร์มามาลินีอินฉัตร ตอนแรก อ่าก็ได้รับแจ้งมาว่าแม่สุนีจะมาตักบาตรด้วย อ้าวมาเลย มามา แล้วก็รอลูกสาวแกด็อกเตอร์มาลินี ลูกสาวอยู่วังหินแม่อยู่ปรางกู่ แต่มาก็ช่วงที่รอด็อกเตอร์มารินีโยมโยมแม่สุนีก็บอกตักเลยท่านหลวงพ่อก็เรียกหลวงพ่อ ไม่ต้องรอ แต่มาก็บอกไม่ได้หรอกต้องรอตั้งใจแล้วต้องรอจะจะเสียเวลาอีกเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าความตั้งใจที่จะมานี้มัน มันมีมันมีพลังมากกว่าที่จะ ตักไปแกบอกว่าให้เข้ามาค่อยใส่ทีหลังก็ได้ไม่ได้แต่มาบอกรอ ก็เลยพวกเราก็เลยช้าตอนที่ตักบาตร ทีนี้ในช่วงที่ ที่รอก็มีโอกาสได้คุยกัน โยมแม่สุนีก็เล่าว่า วันที่วันที่วางศิลาฤกษ์นี่นี่นี่แท่นศิลาฤกษ์อยู่ตรงเนี้ย เกิดสิ่งอัศจรรย์นะเขาพูดก็พูดไม่ได้พูดเองเขาพูด เกิดสิ่งอัศจรรย์ที่โยมแม่ก็ ประทับใจ เกิดเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกรด นะพระอาทิตย์ทรงกรดวงใหญ่มากทุกคนที่นั่งอยู่ในเต็นท์เดินออกมาดูพระอาทิตย์ทรงกรดแล้วก็เห็นเป็นเห็นด้วยตาของตัวเองเป็นอย่างเดียวกันทั้งหมด ตอนนั้นโยมแม่อธิษฐานนะเขาอธิษฐานว่า ในสิ่งที่เขา อยากได้ในสิ่งที่เขา ประสงค์ อธิษฐานเรื่องเดียว เขาบอกว่าที่ที่เขา เขาเขาเขาขายที่ก็แล้วกันนะก็ไม่ทราบรายละเอียดเขาเป็นคน ขายที่แล้วเขาบอกว่าที่แปลงนี้ขายยาก จนกระทั่งนานมาก็ไม่เคยขายได้สักทีพอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บเขาก็เลย ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าขอให้ขายได้ เขากลับไป เขาเล่า มีคนมารอซื้ออยู่ สามสี่ เจ้า ที่แปลงนี้นะเขาขายได้เท่าไหร่รู้ไหม ห้าร้อยล้าน นี่อุโบสถหลังนี้ที่จะเกิดขึ้น อธิษฐานตรงนี้ เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> คืออาตมาก็ไม่ได้เป็นสายมูไม่ได้ไปงมงายไม่ได้ไปเชื่อหรือว่าไม่ไปไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือว่ามันจะมีผลอิทธิพลต่อการขายยังไงอันไม่ทราบไม่ไม่รู้แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว นะ อาทิตย์จันทร์มันเกิดขึ้นแล้ว ก็เลย อยากเล่าให้ฟังเพราะนั้น ฮะ ก็ลองนึกดูใครอยากขายอะไรได้จะพาสวดมนต์นี่ ใครมีสามีเก่าๆไม่ได้ใช้ก็ขายทิ้งไป <laughs> มาขายเลหลังในวัด ตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างเดียวให้มั่นคงให้แน่วแน่วแน่ว่าอยากตรงเนี้ย จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ไม่ไม่การันตีนะไม่รับรองแต่ว่ามันมีคนทำสำเร็จแล้ว แม่สุนีอินชัดเขาถึงศรัทธาวัดเราเพราะว่า เขาบอกว่าเขา เขาไปมาหลายวัดมากนะแต่ว่ามามามาตรงเนี้ยมาที่นี่เขารู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับศักดิ์สิทธิ์มากเขาพูดอย่างนี้นะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตักบาตรเขาก็ยังมาเนาะอาทิตย์เนาะแสดงว่าเขาก็ต้องมีความเชื่อแบบนั้น แล้วก็อาตมาก็เลยถามเรื่องไม่ได้ถามคือคือธรรมดาอาตมาไม่เคยขอเงินใคร ตั้งแต่อยู่ในประเทศหรือนอกประเทศก็ไม่เคยคิดจะขอเงินใคร ไปอยู่ต่างประเทศก็สร้างวัด สิบห้าไร่ ก็ไม่เคยขอเงินใคร แล้วก็ อ๋อวันวันที่สามลูกศิษย์ ลูกศิษย์ฝรั่ง ก็มาจากอเมริกาเขาจะมามาที่นี่ มาที่นี่ อาตมาก็ จะพาเดินชมที่สร้างโบสถ์ไม่ขอ <coughs> ไม่ขอแต่ว่า โดยมากเขาเห็นแล้วเขาก็ช่วยเขารู้ว่าเราทำจริงเราทำจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้โลเลไม่ได้ไปพูดเรียบเคียงเพื่อให้ได้สิ่งใดด้วยไม่เคยพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วให้ได้มาไม่ แล้วก็วัน <coughs> วันที่ วันที่ตักบาตรวันนั้นโยมแม่สุนีเขาก็ภาวนาก็จะช่วย ช่วยสร้าง จนกว่า จะสำเร็จก็มั่ง <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะแต่ว่าก็ไม่ไปก้าวล่วงแต่ว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่ว่าในเมื่อโยมแม่สุนีเขาเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นใน ในตัวเขาแล้วเขาก็อยากทำให้มันสำเร็จเพราะว่าในแผ่นศิลาฤกษ์ก็เป็นชื่อของเขาชื่อของโยมแม่แล้วก็ชื่อของ โยมฝรั่งที่จะมาเดินทางมาเยี่ยมเรา เราก็ยังมั่นใจว่าโบสถ์หลังนี้จะสำเร็จ ภายในห้าปี ถ้าเกิดเกินนั่นไปถ้าเกิดเลยห้าปีไปก็จะเป็นหกปี <laughs> ถ้าเลยหกก็เป็นเจ็ดปีไปเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นให้อธิษฐานอันจะพาเดินสวดมนต์อธิษฐานจิตเพ่ง สมาธิ เพ่งฌานเอาหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้สนุกสนานกัน นะตอนนี้ก็เริ่มจากตรงนี้แหละตรงนี้แหละ วน รอบอุโบสถเลย ใครเดินได้ก็เดินใครเดินไม่ได้ก็เดิน <laughs> เพราะว่ามันต้องเดินร่วมกัน อธิษฐานจิตขอพลังจิตจากทุกคนพวกเราชุมชนโนนแดงโนนม่วงให้มีส่วนร่วมทุกขั้นตอน แต่มาเคยพูดตั้งแต่ก่อนไปอเมริกาว่าจะสร้างโบสถ์เมื่อก่อนมีแผนที่สร้างตรงนั้นขอดินคนละคู่ถังใช่ไหมนี่ยังไม่ลืมนะไม่ลืมพรุ่งนี้มาตักบาตรขอให้ทุกคนเอาดินที่บ้านของตัวเองมาด้วย เอามาสร้างเอามาถวายวัดเพื่อที่จะสร้างโบสถ์ เราถือว่าทุกคนเป็นผู้มีส่วนร่วมในการถวายดินสร้างโบสถ์ นั่นเรื่องมันยิ่งใหญ่มันสำคัญแต่ว่าตั้งงบไว้หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน ที่จะสำเร็จนะ จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะอธิษฐานวันนี้วันเดียวเท่านั้น เลยนี่ไปก็ไม่สำเร็จ ต้องเดินร่วมกันเดินทั้งพระทั้งโยมนะเดิน ออกไปนู่นวน ไปถึงนู่นถึงร้านกาแฟโอนมานี่เท่านี้เสร็จแล้วก็ ให้ได้ จับรางวัลหรือจะ รำวงก่อนก็สุดแล้วแต่ถึงเวลาห้าทุ่มเราก็มาสวดมนต์เพื่อที่จะให้มันให้มันคล่อมปี อีกทีหนึ่งประมาณห้าทุ่มก็มาอีกทีเนาะอ้าวต่อไปตั้งใจเตรียม อธิษฐานจิตทุกคนไปไปเดินไปที่อ่าไปที่ศิลาฤกษ์ลุกได้ไหมนี่ ขามันจังเหรอ อ่ะไปอธิษฐานจิตไปแตะที่แท่นศิลาแล้วก็มนต์ อธิษฐานของใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอา แต่สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องของอาตมานะ เป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศ ของเทวดาที่เห็น อาจารย์สมัยสวดสอน นำโยมแล้วก็ให้โยมอธิษฐานก่อนแล้วไปตั้งแถวตรงนั้นเดินเลย ไป